สวัสดีครับ อ้าว สวัสดีครับทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมในช่องดั้มซิ่งดินระเบิดนะครับ อันนี้เราก็พามาดูทีมงาน ก็เลิกงานแล้วครับ นี่ เดินไปที่พักนะครับ นี่ ระบบช่วงล่างนะครับ ก็ถือว่านี่ก็เปลี่ยนใบแท็ก คันนี้ดูแลโดยอาจารย์แงบนะครับ โอ้ ตูดลายเดี๋ยวอาจารย์นี่ อาจารย์แงบ เอ้ย มาเร็ว เร็ว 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 ขึ้นมา เอ้ย ไปก่อนแล้วนะ ไปก่อนแล้วนะ เอ้ย เนี่ย เถ้าแก่ใหญ่ นี่พามาฝึกงานครับ มาเร็ว เร็ว เร็ว ไป เดินตามแมคโครไป ไป โอ้ นี่ ไป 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 วิ่งตามแมคโครเลย ไป รินไป พากันวิ่งตามแมคโครไป นี่ ไปเลย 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 เออ เดินไป นี่ที่พักของเราก็อยู่ใกล้ๆ นะครับ นี่ก็เดินตามไป หน้าดินสวยมากเลยครับตรงนี้ อันนี้น่าจะให้ลอกด้วยแล้วมั้งนี่ เพราะว่าตรงนั้นเขาก็ลอกไปบางส่วนแล้ว เอา เดินตามไป เดินตามไป ระวังรถนะ วันนี้พาหลานมานะครับ นี่มาดูทีมงานเรา โอ้ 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 ไอรินจับด้วย จะแซงแมคโครแล้ว ซีรีส์ 500 นะครับ อันนี้ก็ดูแลโดยสาวจอย นี่หลังจากที่เราจอดนะครับ เลิกงานก็จะเป่ากรอง ไอรินจับน้องด้วย เคนมานี่ จับน้องด้วย จับน้องด้วย ไอรินไปจับน้องดิ โอ้โห โอ้ วิ่งอย่างเดียวครับเจ้านี้ ไหนจอย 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 นี่ ชอบ นี่ สั่งเลย สั่งดิ เป่าดีๆ โน่น สั่งเลย สั่งดิ วาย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  ไป เห็นจอยแล้ว อันนี้เราก็เอามาดูนะครับ การดูแลรักษารถ กระบะไม่ให้ติดดินนะครับ ยางใหม่นะครับ ยางใหม่ อันนี้ระบบนะครับ เดี๋ยวให้มาดูระบบ นี่ นี่ เป่าได้นะครับ ใช้งานได้จริงนะครับ นี่ นี่เราต่อ copper นะครับ ออกจากถังลม นี่ เอาไว้เป่า และก็จะเป็นกรองเลส นี่กรอง นี่ที่เขากำลังฮิต โอ้ย เบาะขาดหมดเลยจอย ทำไมตูดนั่งไรกินเบาะไปครึ่งหนึ่งวะ โอ้ย ลังเสื้อผ้าเองนะ ระวังโดนคอนโซลนะ ก็เป่าดูแลหน้ารถให้สะอาดสะอ้าน นี่เป่าได้จริงนะครับ ตัวนี้ใครทีมงานไหนที่ นี่ก็เอาไปใช้ ไปทดลองใช้ได้นะครับ นี่ไม่ต้องถังลมตาม นี่ก็ตอนเย็นก็คันของใครคันของคนนั้นเลย ส่วนกรองเราก็ใส่ให้ใหม่ ไอ้จอย อันนี้มันโดนอะไรวะ ใครไปทำอะไร อันนี้นะ
แต่อยู่กับคนขับเก่าเลย
อันนี้เป็นไร
ไม่รู้ ตั้งแต่คนขับเก่าแล้ว มันเอาออกไม่ได้เนี่ย
ฮะ เดี๋ยวเช็คเขี้ยวก่อน นู่น ทางนู้นก็มีนะครับ คันสีชมพู ของโรเบิร์ต นั่นก็มี แมคโครก็จะใช้ร่วมกับ6ล้อได้นะครับ อะไร โอ้ยลองแล้วลอง อันนี้ก็น่าจะเอาวิ่งไปบ้านเพราะว่าไม่ได้นอนบ่อ โอ้เจ้านั้นก็วิ่งอย่างเดียวครับ โอ้จะไปไหน แล้วก็นอนกรองแก้วนะครับข้างบนนะครับเราใช้เป็น2ลูก นี่ใช้เป็น2ลูก
ตูนไปนู่นแล้ว
ตามไป นี่
ตามไปแล้วกันนะ
อันนี้ใช้เป็น2ลูกนะครับทุกคันนะครับของรถบริษัทเรา 4-5 คันก็ จะใส่เป็น2ลูกหมดเลย กรองเราก็จะเป่ากันทุกวันทุกวันอย่างนี้แหละครับ อันนี้เรามาดูสภาพนะครับสภาพของแมคโคร นี่อยู่กันใกล้ๆนี่ที่อยู่ในกระแสติดชาตินะครับว่าตูดลาย อันนี้ก็น่าจะลายมาตั้งแต่โปสีมา แต่เราซื้อเราเป็นรถมือสองนะครับ ไอเรื่องลายปกติครับแต่ให้ดูตรงไหนบุบแล้วกัน ตรงไหนบุบนี่แหละนี่ต้องคุยกันยาว อันนี้ เรื่องถลอกปอกเปิกธรรมดาครับการย้ายการอะไร การขุด นะครับมันดูยากอยู่ เราไม่ว่ากันเพราะว่ารถทำงาน ขนาด6ล้อนะครับนี่ ขนาด6ล้อวิ่งบนถนน นี่ยังมีรอยถลอกปอกเปิกอยู่ แมคโครก็ทำงานอยู่กับป่าหรือว่าอยู่ กับมุมแคบๆนี่ มันก็ต้องมีนะครับนักรบย่อมมีบาดแผลก็บอกว่า นี่คันนี้ก็จะมีกรองแก้วอยู่นะครับกรองแก้วทุกคันครับ คันเราจะใส่เลยครับ แต่ก่อนเรายังไม่ได้ใส่ครับเราเพิ่งมาใส่ปีนี้ครับ ซึ่งที่เขาได้ลง YouTube กันนะครับว่า ได้ผลครับเพราะว่าได้ผลดี ใส่กองตัวนี้แล้วก็ฝุ่นจะไม่ค่อยมี เดี๋ยวเรามาดูคอยโรเบิร์ตว่าฝุ่นจะเยอะไหม มันก็เยอะอยู่นะสวัสดีครับ โอ้ น้ำเจ้าพ่อเลยหนู <laughs> สวัสดีครับ เอ้ยไหนว่าใส่กรองแก้วแล้วไม่มีฝุ่นวะ
จะมาไงเรา
ฮะ
นี่เนาะ
โอ้ยกรองแก้วปลอมหรือเปล่าวะ เอ้ย เขาบอกว่าใส่กรองแก้วแล้วไม่ฝุ่นไม่มี
แต่มันเข้าได้เยอะอยู่แบบเข้าเมียหนู
นี่ โอ้ ใส่กรองแก้วปลอมแล้วนี่ คันนี้ก็ออกจากอูเสียอันครับเสียอัน อีสานใต้ดำแต่ง เครื่องคอมมันเร็ว นะครับนี่สีชมพู อันนี้ก็ออกมาก็น่าจะ3 ปี 3 ปีหรือบ่นี่คันนี้ สีก็จืดจางไปแล้ว นี่ดูสภาพยางทีมงานเราครับ นี่ยาง ใหม่ๆ นี่จะเป่ามีตัวเป่าไว้ทุกคันนะครับมีตัวเป่าไว้ทุกคัน ของรถร่วมเราก็ให้ใส่นะครับเพราะว่า จะใส่ด้วยใช้ด้วยกันไม่ได้ นะครับแต่ไมโครใช้กับคันไหนก็ได้นะครับ แต่ว่ารถร่วมนี่ไม่อยากให้ใช้เพราะว่าตัวนี้จะต้องปั่นเครื่องนะครับ มีการปั่นเครื่องน้ำมันก็คันไหนคันนั้นเลย นะครับก็ต้อง ลงทุนใช้ ซื้อมาใช้เนี่ยอยู่ประมาณ หลักร้อยครับไม่ถึงพัน ก็ติดตั้งได้เลยใส่ซื้อ copper นะเรียก copper อะไรนี่แหละ เอามาใส่กับไอ้เบรก ถังเบรก ทิฟฟี่ แล้วก็เป่า นะครับ เป่าทุกวัน ส่วนเจ้าน้ำเงินนี้เราไม่ได้ใส่ลายบั้งนะครับใส่เป็น นี่ ลายธรรมดา เอ้ยไอ้เปิดหัวได้ไงคนอยู่บนรถน่ะ เอ้ยเดี๋ยวมันคว่ำ อะไร นั่งดีๆมันไม่ได้เป็นไรหรอก ไอ้โดนตื่น ไม่เป็นอะไรนั่งดีๆ เดี๋ยวมาดูว่ากรองที่เราใส่กรองแก้วแล้วมันจะฝุ่นเยอะไหม ประมาณนี้ครับ นี่ลมก็ใช้ได้นะครับใช้ได้แรง แต่ถ้าเราเข้าบ้านเราก็จะมีถังลมนะครับ ถังลมไอ้ เอ็นอย่าดึงพี่ อันนู้นก็เราขึ้นไปเป่าข้างบนได้ นะครับเป่าข้างบนอีกเช็ดฝุ่นออกนะครับตัวดักฝุ่นข้างบนเป็นกองแก้วนะครับ2ตัว รถตอนนี้6ล้อ6 ล้อมากี่คันไอ้ฤทธิ์
ครั้งหนึ่ง
ฮะ
เราขาดหนึ่ง
อาน่า รถเก่านะครับก็จะเสียบ่อย มา7 คัน เอาฝากติดตามด้วยนะครับ ทีมงานดัมซิ่งดินระเบิดครับ มีงานมีการก็โทร นะครับ ติดต่อเราได้นะครับ เราพร้อมจบนะครับสวัสดีครับ